เออ สวยงาม เฮ้ย <laughs> เกือบสวย เกือบสวย โอ้
ไอ้พวกนักมวยพวกอะไร มีหมดเลย
ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน
นักร้อง นักบอล นักมวย เอามาเล่นกันหมดเลย
โอ้ย แม่งมาสี่ตัว แม่งมาสี่ตัว <laughs> มาสี่ตัว ทั้งซ้าย ทั้งขวา ทั้งหน้า ทั้งหลัง <laughs> พี่บอยน้ำมันเยอะเหรอ ฮะ น้ำมันเยอะเหรอ ตีรถเปล่าบ่อยจังเลยนะ <laughs> ป๋ามดยิงโชว์หน่อยดิ ป๋ามด ยิงอีกแล้ว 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 เอาแล้ว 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 พี่บอย <laughs> พี่บอยบอกคุย <laughs> คุย คุย <laughs> เนี่ยพี่บอยอะ <laughs> โอ้ <laughs> แม่ง พี่บอยแม่งตีรถเปล่า น้ำมันเยอะเหรอ <laughs> ที่บ้านเปิดปั๊มเหรอ <laughs> โอ้ย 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 ไม่เอาเลย โอ้ ลูกนี้มันก็เข้าแล้ว เรียบร้อยเว้ย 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 ป๋าหมดแล้ว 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 เนี่ย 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 ฝั่งเนี้ย ข้างหน้าห้อยแล้ว ข้างหน้าห้อยแล้ว ลิ้นห้อยแล้ว ลิ้นห้อย ข้างหน้าห้อยแล้ว ลิ้นห้อยฮะ ลิ้นห้อย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ จูเนียร์ เมื่อกี้เราแพ้ขาวใช่ปะ เมื่อกี้ผมแพ้น้าใช่ปะ เปล่าครับ ไม่กล้าครับ จะถามว่าใครลงก่อนแค่นั้นเอง ผมถามว่าเขียวแพ้ขาวใช่ไหมครับ จูเนียร์ น้าครับ เชิญดื่มครับน้า
ไม่กินก็ได้นะ
ผมเอามาล่อเหยื่อ เฮ้ย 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 เพื่อนว่างแล้ว เปิดดิ เปิดดิ เพื่อนว่างแล้วอะ โอ้ โอ้ โอ้โห เออ เอาเลย โอ้ เอา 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 ไม่ทันแล้ว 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 บอกไม่ทันแล้ว ถ้าทางจิตใจไปหมดนะ ร่างกายไม่ตาม เร็ว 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 55 วินาทีแล้ว 50 วินาทีแล้ว เร็ว เร็ว เปิดเลย เปิดเลย ใกล้หมดเวลาแล้ว <laughs> เอาหน่อย เอาหน่อย 22 วิ พอ พอ หมดเวลา หมดเวลา